พี่น้องเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งความรักจึงต้องขัดใจ ตามใจหรือขัดใจอันไหนคือทำให้เติบโต รักคือการตามใจใช่หรือ เวลาเราอธิษฐานพระเจ้าตอบคือพระเจ้ารักเรา แล้วหากพระเจ้าไม่ตอบพระเจ้าไม่รักเราใช่ไหม วันนี้เราจะมา Unbox ความรักในหลักการของพระวจนะว่าพระเจ้ารักเราแบบไหน พี่น้องครับลองนึกภาพตอนที่พระเจ้าสร้างสวนเอเดน พระองค์มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับมนุษย์ พร้อมตรัสว่าเจ้ากินผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้ได้ตามใจชอบ แต่ก็มีข้อจำกัดเล็กๆที่พระองค์ตั้งเอาไว้ ยกเว้นต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่ว พระเจ้าผู้ทรงรักเราที่สุด เหตุใดจึงตั้งขอบเขตไว้ เพราะพระองค์ไม่ได้มองแค่ความสุขชั่วคราวของเรา แต่ทรงเห็นถึงสิ่งที่ดีที่สุดในระยะยาว ลองย้อนกลับมามองในชีวิตประจำวัน ทำไมพ่อแม่ที่รักลูกจึงต้องมีกฎ ทำไมครูที่รักศิษย์จึงต้องมีการบ้านและการสอบ หรือแม้แต่เพื่อนแท้ที่บางครั้งกล้าบอกสิ่งที่เราไม่อยากจะฟัง เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการปล่อยให้ทุกอย่างง่ายเสมอไป แต่คือการพยายามช่วยให้อีกฝ่ายหนึ่งเติบโต และเมื่อเรามองให้ลึกลงไปเราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างความรักที่สปอยทำให้เสียคน กับความรักที่มีขอบเขตสร้างการเติบโต การตามใจนั้นมองแค่ความสุขในปัจจุบัน เหมือนการให้ขนมเด็กทุกครั้งที่ร้องไห้มันอาจจะหยุดความไม่สบายใจในตอนนั้นได้ แต่กลับหล่อเลี้ยงนิสัยที่อาจเป็นปัญหาในอนาคต แต่การสร้างการเติบโตนั้นมองลึกไปถึงผลในอนาคต เหมือนที่พระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงสามบอกไว้อย่างลึกซึ้งว่า เมื่อท่านประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน ทุกความยากลำบากในชีวิตล้วนมีจุดประสงค์ ความผิดหวังสอนให้เราเข้มแข็ง ความล้มเหลวสอนให้เรามองตัวเองด้วยความถ่อมใจ การรอคอยสอนให้เราอดทน แม้พระเยซูเองก็ทรงแสดงถึงความรักผ่านการตักเตือน อย่างในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อยี่สิบสามที่พระองค์ได้บอกกับเปโตรว่าไอ้ซาตานจงถอยไป นั่นอาจจะเป็นคำพูดที่เจ็บปวด แต่ในที่สุดเปโตรก็เติบโตจนกลายเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ผมอยากจะให้เราถามตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่การตามใจกลายเป็นการทำร้าย และเมื่อไหร่ที่การขัดใจนั้นกลับกลายเป็นความรักที่แท้จริง การรักที่แท้จริงคือการเห็นคุณค่าในตัวอีกฝ่าย และกล้าทำในสิ่งที่เขาไม่อาจเข้าใจในวันนี้เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้า และสำหรับตัวเราเองนะครับ ความรักที่แท้จริงที่มีต่อผู้อื่น ก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวของเราเองเช่นเดียวกัน